คือในจุดนี้เดิมที่ทางหลวงชนบท เริ่มดำเนินโครงการถนนผังเมืองนะครับเราก็ได้ดำเนินการก่อสร้างถนนผังเมือง และมีการออกแบบให้ไปเชื่อมต่อกับผังเมืองอีกฟากหนึ่งที่กรมโยธาธิการได้ก่อสร้างแล้วก็คือมหาสิทธิโชค
โชค
ซึ่งเมื่อเราเสนอแบบไปทางเทศบาลเทศบาลบอกว่าให้ไปปรับปรุง จุดเชื่อมต่อ ไม่เอาสี่แยกไฟแดง คือต้องการเป็นวงเวียนเพื่อให้ รถมันโฟลว์นะครับเพื่อให้รถมันไหลลื่นในการเข้าเมืองทีนี้โครงการของทางหลวงชนบทเราก็เลยตัด พื้นที่งานการก่อสร้างในส่วนนั้นออก นะครับทีนี้ปัจจุบันนะครับ ด้วย การที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านดร.มนพร ได้มี ข้อสั่งการว่าให้ทางหลวงชนบทลงไปดูพื้นที่ ว่า พร้อมที่จะดำเนินการให้ถนนเป็นเชื่อมต่อเป็นผังเมืองโดยสมบูรณ์ หรือไม่
ไปดูกล้องกันเลย
นะครับซึ่งตอนนี้ ทางหลวงชนบทได้ร่วมประชุมกับทางเทศบาลแล้วก็ ทางหลวงแผ่นดินนะครับ เพราะพื้นที่ที่คาบเกี่ยวก็คือเป็นพื้นที่ของเทศบาล
เส้นหลักเนี่ยเป็นทางหลวงนะครับ
แล้วก็เป็นของทางหลวงที่จากแยกบายพาสเข้ามาจนถึงชลประทานจะเป็นของทางหลวง แล้วเลยไอ้ไฟแดงเข้าไปก็จะเป็นของเทศบาลซึ่งตอนนี้เทศบาลกำลังปรับปรุงทางคู่ขนาน แล้วก็ทางหลวงชนบท เราก็ได้ทำหนังสือขอพื้นที่ จากทั้งเทศบาลแล้วก็ทางหลวงเพื่อที่จะมาออกแบบปรับปรุง จุดตัดตรงนี้เพราะพื้นที่ตรงกลางที่เป็นสามเหลี่ยมก็คือพื้นที่อยู่ในความรับผิดชอบที่ทางหลวงชนบทเวนคืนมานะครับเพราะฉะนั้นทั้ง3หน่วยก็ มีความเห็นชอบที่จะให้ทางหลวงชนบทได้ดำเนินการสำรวจออกแบบแล้วก็ก่อสร้าง ในจุดตัดตรงสามแยกตรงนี้นะครับเพื่อ พี่น้องประชาชนจะได้ มีเส้นทางสัญจรที่มีความปลอดภัยแล้วก็ การเข้าเมืองนะครับก็เป็นประตูสู่เมืองนครพนม เป็นด่านแรกนะครับที่ออกจากบายพาสมาก็เข้าตัวเมืองซึ่งปัจจุบันนะครับถนนไม่ใช่เป็น3แยกไม่ใช่เป็น4แยกแต่เป็นลักษณะ5แยก
ลักษณะสับสนนะ
ที่ ไม่ตัดกันนะครับคือการเข้าออกก็จะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งกรมทางหลวงชนบทเองนะครับเราก็ได้มีหนังสือไปยังส่วนกลางนะครับเพื่อจะลงพื้นที่มาสำรวจ 1 เรื่องความปลอดภัยนะครับ 2 เรื่องการออกแบบ นะครับว่าต้องออกแบบในรูปแบบไหนนะครับซึ่งแขวงทางหลวงชนบทนครพนมก็จะเป็นหน่วยที่ support ข้อมูลในตรงนี้ นะครับซึ่งหลังจากที่ได้ดำเนินการในขั้นตอนต่างๆก็จะนำเรียนทางท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับให้ทราบต่อไปเป็นระยะระยะครับคือการออกแบบถนนเราก็ต้องเน้นความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะผู้ใช้รถใช้ถนนต้อง 1เคารพกฎจราจร 2ใช้แล้วเกิดความปลอดภัย 2มันต้องเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของนครพนมนะครับเมื่อเราออกแบบให้เป็นลักษณะของด่านหน้า เมืองท่องเที่ยว นครพนมเป็นเมืองรองที่จะพัฒนาสู่เมืองหลักอันนี้สำคัญกรมทางหลวงชนบทเราก็ต้องมองเห็นตรงนั้นเพื่อพัฒนาให้เป็นศักยภาพให้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองนครพนมที่แขวงทางหลวงชนบทนครพนมขอตั้งแผนไปก็คือเป็นงบเหลือจ่ายในปี 67 แต่ไม่แน่ใจว่า กรมจะพิจารณา ได้ขนาดไหนเพราะเราขอตั้งโครงการไว้ที่ประมาณ50ล้านนะครับอันนี้เราได้ส่งแผนไปที่ส่วนกลางแล้วนะครับ
ตรงนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเรามีความมั่นใจที่จะเกิดอำนวยความสะดวกมากขึ้นไหมครับ
มั่นใจ 100% นะครับเสร็จแล้วหลังจากที่เราก่อสร้างให้ถนนเชื่อมกันแล้วทางหลวงชนบทก็จะรับโอนถนนในส่วนที่กรมโยธาธิการโอนให้เทศบาลนะครับก็คือมหาสิทธิโชคฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมาอยู่ในความรับผิดชอบของทางหลวงชนบท มันก็จะเป็นรูทผังเมืองที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นหน่วยงานเดียวที่ดูแลผังเมืองในเส้นนี้นะครับประชาชนก็จะได้รับความสะดวกสบายนะครับเนื่องจากว่าในส่วนของทางหลวงชนบทเองเรามีโครงข่ายได้รับผิดชอบ อยู่หลายเส้นทางนะครับซึ่งถนนผังเมืองก็เป็นภารกิจหนึ่งที่ทางหลวงชนบทเราได้ดูแลอยู่นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับที่จะได้ใช้ถนนในรูปแบบเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมีจุดเสี่ยงอันตรายจุดตัดที่เป็น อันตรายที่ประชาชนใช้อยู่ณปัจจุบันตรงนี้เราก็พยายามที่จะปรับปรุง ให้มันเกิดประสิทธิภาพก็คือลดอุบัติเหตุลดการสูญเสียในอนาคตนะครับ อันนี้คือสิ่งที่กรมทางหลวงชนบทเราตั้งใจที่จะทำครับ
เยี่ยม